ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า 6-12 ธันวาคม ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวอังคารได้เดินมาทับลัคนาตัวเองทำให้ชาวพิจิกนั้น มีกำลังมีพลัง โดดเด่นและดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของงาน ดาวการงานคือดาวอาทิตย์มาทับตัวคุณด้วยนะครับภาระหน้าที่ในเรื่องของงานนั้นยังมากอยู่ แต่ก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีความสำเร็จเรื่องงานอย่างดีทีเดียวหมายความว่าถึงแม้ว่างานจะมากแต่คุณก็สามารถที่จะทำให้มันเสร็จให้มันสำเร็จได้อย่างดีอาจจะได้รับคำชมเชยจากคนที่เป็นนายหรือคู่การค้าคู่ธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ดีอังคารกับอาทิตย์มันก็เป็นโจทย์กันนะแล้วมันทับรักของคุณอยู่ระวังสุขภาพนิดนึงขับรถขับราก็ระวังนิดนึงในช่วงวันอังคารกับวันพุธเข้าใจไหม <laughs> แต่ว่าภาพรวมๆนะยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดาวลาภะคือดาวพุธ นะดาวลาภะคือดาวพุธมาอยู่ในเรือนกระดุมพระลาภะมาเป็นกระดุมพระการเงินขยับดีขึ้นแต่ก็มิวายที่จะมีเรื่องจุกจิกเรื่องเงินยุ่งยากใจจากเรื่องของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง นำเรื่องยุ่งใจเรื่องเงินเรื่องทองมาให้นะครับ อย่างไรก็ดีดาวศุกร์นะดาวศุกร์ได้โคจรโยกหน้าลัคนาเป็นเทวีโชคแล้วก็ เป็นปทุมเกณฑ์นะเรื่องความรักอาจจะมีคนมาชอบคุณแต่เขาคนนั้นที่มาชอบคุณเนี่ยน่าจะมีคู่หรือมีแฟนอยู่ ก็คืออยากจะได้คุณเป็นแฟนอีกคนนึงนั่นแหละไม่รู้ว่ามันจะคบกันยังยุ่งยากปวดหัวไตห่าเลยเนี่ยระวังให้ดีเถอะ นะแล้วศุกร์ไปอยู่กับเสาไงศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักไงเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยไปอยู่กับเสา นะระวังมันจะมีเพศตรงข้ามมาทำให้ยุ่งใจนะบอกกันไว้ก่อนติงกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ศุกร์ ไอเป็นปทุมเกณฑ์มีเสน่ห์จริงไม่เถียงแต่ไอมีเสน่ห์ของคุณตรงเนี้ยมันไปดึงเอาคนที่มีแฟนมาแล้วให้มันมาชอบเราก็ดูให้ดีแล้วกันเข้าใจไหมล่ะ วันจันทร์ดีนะครับวันจันทร์ happy การงานสำเร็จอังคารระวังเรื่องสุขภาพร่างกายพุธจะมีการจับจ่ายรายจ่ายเยอะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ดีตลอดอะนะครับมีความสำเร็จ happy อะไรที่มันยุ่งๆตอนช่วงต้นสัปดาห์ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดียิ่งขึ้น นะครับ หรือเหมือนจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องของงานก็ได้ฉะนั้นต้องระวังจริงๆก็คือวันอังคารกับวันพุธในเรื่องของสุขภาพขับรถขับราแล้วก็เรื่องเสียเงินหรือว่ายุ่งยากใจในเรื่องเงินเงินทองทองที่มาจากเรื่องของ ญาติหรือเพื่อนน่ะทำให้เรายุ่งยากใจในเรื่องเงินเรื่องทองนะโชคดี ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล